เฮ้ย ไอ้เหี้ย พลังงานแสงอาทิตย์ เฮ้ย สองอันได้เลยเหรอเอาละครับเพื่อนๆก็กราบสวัสดีเพื่อนอีกครั้งยินดีต้อนรับสู่ช่อง TPGM Channel เช่นเคยนะครับมาวันนี้ได้โอกาสที่เราจะมาเปิด หา นิสัยของตัวละครแล้วทีนะครับ คือปัจจุบันอ่ะผมเปิดได้นี่นะครับตาตาย ของเรนโกคุมานะครับ ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนิสัยนี่ความสำคัญมันสำคัญมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะผ่านด่านต่างๆนะครับ ยกเว้น dungeon ที่ใช้นิสัยไม่ได้นะครับ คือนิสัยจะอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะอ่านว่า อาริสไทสเรียกแม่งว่านิสัยแล้วกันนะครับไอ้ตรงเนี่ย แสงอุสาเนี่ย นะครับเนี่ยไอ้บักคำหน่อยเนี่ยเห็นปะ นี่นะครับไปตรงนี้นะครับ คือผมบอกเลยนะว่าถ้าเราได้ buff สุดยอดหรือว่า buff Monarch มาเนี่ย จะเป็นอะไรที่แบบว่า overpower แบบโกงสัสๆเลยนะครับ แต่โอกาสที่เราจะได้เนี่ยมีแค่ 0.1% เท่านั้นเชี่ยโกงจัดนะครับ มี buff Ethereal มี buff Dead Eye มี buff Solar นะครับ buff Bliss แล้วก็ buff Future นะครับ คือแต่ละตัวละครเนี่ยมันจะมี buff ที่ สำคัญไม่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะวันนี้จะมาดูกันดีกว่าว่า buff ไหนสำคัญยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ไม่สำคัญยังไงบ้างเนาะ ไม่ใช่ว่าทุกตัวละครจะใช้ buff Monarch ได้นะครับ โอเคปะเนี่ยเห็นไหมครับ buff ความแกร่งอันแรกนี้โอกาสได้ 26%ระยะ 26%ความเร็ว 26%แล้วก็นะครับ มันจะมีเลเวลด้วยอย่างเช่น ความแกร่ง3เลเวล swift ระยะ3เลเวลนะครับ ความเร็ว3เลเวลมันจะแบ่งออกไปด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดให้ดูเนาะเนี่ยเห็นไหมวาโก้วาโก้นะครับ ถามว่าอันไหนดีครับ ถ้าถามว่าอันไหนดีนะครับ ผมจะตอบว่า 4 อันสุดท้ายนี่ดีสุด นะครับ ดีสุดเลยมันดีสุดแบบดีต่อใจเลยนะครับ ดีต่อใจมากๆ แบบมันดีจัดดีจนไม่รู้จะดียังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายทีละอันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะสำหรับวันนี้เนาะ อันแรกนะครับ ความแข็งแกร่งตรงนี้เป็นรูปหมัดตรงนี้โอกาสได้ 26%นะครับ จะมี3เลเวล เลเวล1 5%เลเวล2 10%เลเวล3 15%ตรงนี้ก็ธรรมดานะครับ ยกไปเลยธรรมดานะครับ ต่อมาระยะนะครับ ระยะก็คือ เราจะตีไกลขึ้นนะครับ ก็จะมี 5% 10% 15%ตามเลเวลนะครับ ยิ่งเลเวลเยอะยิ่งดี เนาะต่อลงมาครับความเร็วหรือ Swift ตรงนี้ ครับ Swift ตรงนี้เพิ่มระยะความโจมตีของหน่วยเรานะครับ ก็จะแบ่งเหมือนกันนะครับ ขั้นแรกก็จะเป็น 0.5 แล้วก็จะลดลงไป 7.5 แล้วก็จะลดไป 12.5 นะครับ ก็จะเป็นอะไรที่เร็วมากๆนะครับ ถ้าได้ Swift ก็ดีนะครับนะ ต่อมานักวิชาการนะครับ นักวิชาการตรงนี้เพิ่มนะครับ ลักษณะได้รับประสบการณ์เพิ่มขึ้น 50%ใครได้นักวิชาการตรงนี้ก็จะ buff EXP เพิ่มขึ้นอีก 50%สำหรับใครอยากฟาร์ม EXP ตัวละครเนาะ ต่อมาครับ นักยิงปืน นักยิงปืนตรงนี้จะ เพิ่มนะครับระยะให้เรา 30% นะครับเยอะมากนะผมบอกเลยอันเนี้ยเพิ่มระยะให้เรา 30% สำหรับใครที่เป็น damage DPS ระยะน้อยแนะนำให้หายิงปืนนะครับ Fortune นะครับ Fortune ใช้ได้กับตัวไหนได้ Fortune นะครับใช้ได้กับตัวไหนบ้างครับไอ้แบงค์เป็นตัวเงินครับตัวเงินอย่างเช่น Spirit Wagon กับตัวทาคาโรดะต้องเอา Fortune เท่านั้นนะครับเพราะว่า Fortune เนี่ยมีลักษณะที่ครับที่จะได้รับรายได้เพิ่มขึ้น 20% แล้วก็ไม่ใช่ในการฟาร์มลักษณะก็จะอัปเกรดลดลงด้วยอีก 10% นะครับก็จะอัปเกรดถูกลงแล้วก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นด้วยนะก็จะเป็นอะไรที่ดีมากต่อมาครับฟ้าผ่านะครับฟ้าผ่าตรงนี้นะครับก็จะ ลด speed นะครับลด speed ให้เราตีเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยตรงนี้นะครับก็จะเราจะตีไวแบบจัดๆเลยอ่ะ นะครับไปตรงนี้นะแต่มีโอกาสได้แค่ 1.8% เท่านั้นนะครับพลังงานแสงอาทิตย์ตรงนี้ค่อนข้างยาวนะครับจะได้รับความเสียหาย เพิ่มขึ้น10หน่วยแล้วก็ลด ความเร็วด้วยแล้วก็เพิ่มระยะอีก20หน่วยโจมตีแรงขึ้น 10% ลด ความเร็วอีก 5% หมายถึงทำให้เราตีเลือดตีเร็วขึ้นอีก 5% นะครับแล้วก็เพิ่มระยะอีก 20% อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับต่อมานะครับตาตายนะครับตาตายตรงนี้ ก็จะมีโอกาสคิเพิ่มขึ้น 45% แล้วก็ความเสียหายของ Critical Damage 50% เหมาะสำหรับ DPS ที่ต้องการคริแบบหนาๆเลยนะครับใครต้องการคริเอาตาตายไปได้เลยคุณจะคริแบบโหดสัตว์มากนะครับสำหรับตาตายนะ Artillery ตรงนี้นะครับจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น 20% นะครับแล้วก็จะลดตีเร็ว 20% เพิ่มระยะ 5 อันนี้ตีแรงอันนี้ตีเร็วแล้วก็ ตีไวนะครับแต่ระยะสั้นนะครับอันสุดท้ายประชาธิปไตยหรือว่า Monarch ที่ทุกคนตามหากันนั่นเองนะครับก็จะได้รับ damage 300% ลด ความเร็ว 10% แล้วก็เพิ่มระยะ 5 นะครับ คือผมบอกเลยแม่งเป็นอะไรที่แบบว่าโหดแบบโหดจัดเลยนะถ้าใครได้นะอย่างเช่นตัว damage หลักอย่างของเรานะครับ เนี่ยตอนเนี้ยผมอยากให้ ซองจินวูได้มากนะครับเพราะตัว damage หลักผมมีกี่ตัวเองตอนนี้นะครับ มีนักเต้น มีอีกริสนะครับ อีกรอสอีกิสอะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าวันนี้เราจะได้ buff ของ Monarch กันหรือเปล่านะครับคือไอ้ผลึกอันนี้นะครับเป็นลักษณะเปลี่ยนนิสัยเนาะก็สามารถหาได้ตามอีเวนต์แลกได้ตามตู้ raid boss หรือว่าอีเวนต์ต่างๆหรือว่าภารกิจรายวันก็สามารถหาได้นะครับเป็น item ที่สำคัญมากๆในเกมเกมนี้นะอันนี้เป็นลักษณะนิสัยเนาะไปเห็นไหมเขาก็จะบอกชัดเจนว่าอะไรยังไงนะครับรีโลนะครับมา reroll ดีกว่าทุกคนเจ๊ เฮ้ยได้ฟ้าผ่าเลยว่ะฟ้าผ่า 1.8% ฟ้าผ่านี่ถือว่าเป็นอะไรที่ตีไวนะครับนะจะทำให้เราตีไวขึ้นเพราะฉะนั้นผมจะเก็บไว้ก่อน เห็นไหมนะครับผมจะเก็บไว้ก่อนแล้วก็ตัวต่อไป damage หลักที่ผมใช้ก็จะเป็น ชายอินนะครับชายอินเนี่ยแม่งเป็นตัวที่แบบว่า S S S ในใจผมเลยนะแม่งเป็นตัวอะไรที่ดีมากตอนนี้นะครับ reroll นะครับ reroll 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 0.1% Monarch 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 ขอ Monarch ทีนะครับขอ Monarch ที่อยากได้ Monarch อะไรก็ได้ที่เป็นสีลุ้งอ่ะ buff สีลุ้งนี่คือตึงสัตว์เลย บัฟ สีลุ้ง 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 สีลุ้งไอ้ชิบมันได้ยากขนาดนั้นเหรอวะสีลุ้ง สีลุ้ง สีลุ้ง สีลุ้งได้ฟ้าผ่ามา เก็บไว้ก่อนนะครับได้ฟ้าผ่าตีไวเนี่ยไม่เคยผิดพลาดนะครับสำหรับ ตัว damage DPS เราเนาะต่อมาครับตัว damage อีกตัวหนึ่งที่ผมเล่นก็คือเทนกอนนะครับไปเทนกอน let's go ไม่ต้องรีบเปิดนะครับเพราะการรีบเปิดมากผมกลัวมัน bug อะดิเราค่อยๆไปทีละนิดนะครับ Monarch Fortune ไอ้เชี่ยกูไม่อยากได้ตอนนี้ Fortune วิชาการ 0.1 พลังแสงอาทิตย์อะไรก็ได้นะครับ ผมอยากได้เหลือเกิน ไม่อยากได้สีทอง จะเกลือไหมวะผมว่าอาจจะเกลือนะ Fortune อีกไอ้เหี้ย ไม่อยากได้ Fortune อ่ะอะไรก็ได้ครับสีลุ้งอ่ะ ขอสีลุ้งทีอ้าวได้ฟ้าผ่าอีกไอ้เชี่ยทำไมมันได้ฟ้าผ่าบ่อยอย่างวะถ้าเป็นไปได้ตัว damage ไอ้พวกนี้มันตีช้าไงเข้าใจปะไอ้พวกนี้มันตีช้าเว้ยมันก็ตีเร็วดีกว่านะครับตีเร็วกว่าตีกว้างผมว่าตีเร็วดีกว่านะอันนี้แล้วแต่คนนะแต่ตีเร็วกว่าตีกว้างผมเลือกตีเร็วมากกว่า ครับไป ซอง ซองอย่าทำให้พี่ผิดหวังซอง Fortune ถ้า Fortune ซองมันจะเป็นไงวะอยากเห็นปะ มันก็จะเป็นตัวสี มันก็จะเป็นตัวสีเงินอะสีทองอะเนี่ย มันจะเป็นซองอย่างเงี้ย เนี่ยจะเป็นซองเงี้ย <laughs> ซองสีทอง ซองล่างสีทองครับไอ้เหี้ยโคตรเฟี้ยว เดี๋ยวจะ ร่างพิเศษครับฟอร์สีทองเอามาทำไม เวลาเอาใส่ตัวเงินไม่ค่อยอยากจะมานะซองเนี่ย เราต้องเปิดดูเลยเว้ย Fortune ไอ้เชี่ย Fortune ทำไมมาง่ายจังวะ มาง่ายจริงๆนะ Fortune นักวิชาการสวิป ระยะ ใส่ไม่มาทุกคน นักยิงปืนเหรอ เปิดให้หมดเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ย พลังงานแสงอาทิตย์ damage เพิ่มขึ้น 10% ลดความเร็วแถมตีไกลขึ้นอีก 20 ว้าว ประสบความสำเร็จแล้วเราทุกคน ถือว่าเราประสบความสำเร็จแล้วเว้ยวันนี้นะครับ เราประสบความสำเร็จแล้ว กู๊ดกู๊ดนะครับ กู๊ดเลยผมบอกเลย good boy มากนะครับ good boy มัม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  good boy เลย อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการตอนนี้ สิ่งที่ผมจะเล่นน่ะ ก็ต่อไปนะ คง evo เวจิต้านะครับเดี๋ยวผมจะใส่เวจิต้าเข้าไป เฮ้ย สองอันได้เลยเหรอ very good ไอ้ชี้ย buff ม่วงมันก็หาง่ายเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> วันนี้ประสบความสำเร็จครับทุกคน ก็อย่างที่ว่าเนาะ ผมถือว่า ตัว damage DPS ทุกตัวนะครับ ใช้ตัวสายฟ้าฟ้าผ่านะครับ ยิงไกลก็ได้ แต่แนะนำให้เป็นตัว buff สีม่วงทุกตัวจะดีกว่า สีลุ้งดีกว่านะครับจะดีมากๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง TPGM Channel ด้วยนะครับ ใครโชคดีก็ ดีใจด้วยถ้าใครได้ buff โมนาดนะ โอ้โห ผมอยากได้ buff โมนาดจังเลยอ่ะเศร้า